ทุกคนคือเมื่อวันก่อนอะใบได้มีโอกาสไปลงแรงกับน้องๆค่ะ แล้วเนี่ยใบก็เจอตัว รอบนี้ไม่หยองค่ะ ใบเลือกที่จะสู้ <laughs> แล้วทุกคนดู เย่ใบยิงเขาล้มด้วย แต่ว่าตี้เขามา แล้วใบก็โดนเขายิงตุยเลย ก็กลายเป็นหม้อสุกี้ไปเลยสิคะ <laughs> เสร็จแล้วอะใบก็ได้เกิดใหม่ เกิดมาใหม่รอบเนี้ยใบไม่ยอมแล้วนะ ใบจะตึงให้ดู รอบนี้ใบจะไม่เป็นไก่แล้ว แล้วตอนเนี้ยทุกคนใบได้ยินเสียงรถ คือมั่นใจว่ามันต้องมีตัว แล้วเนี่ยใบก็โดนยิง แต่บอกแล้วรอบนี้ใบจะตึง เป็นไง เนี่ย แล้วอยู่ๆเพื่อนเขาก็มายิงใบ แง่ใครก็ได้ช่วยด้วย <laughs> มันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ พอพันยาเสร็จใบก็รีบตั้ง ice wall เลย พอรู้แหละว่าเพื่อนเขาต้องมาเก็บใบอะแล้วทุกคนดูตอนนี้นะ โอ้โห โอ้โห ตั้งสองตัวเลย แต่ใบจะตึง เนี่ย แล้วใบก็ยิงเพื่อนเขาล้มไป ส่วนคนนี้ใบไม่ทันได้มองตอนแรกว่าเขาย่อ ใบก็เลยสอยเขาล่วงเลย <laughs> เอาจริงคือตอนนั้นลนมากๆ3ตัวทุกคนแล้วแบบใบคนเดียวแล้วคือ ฉันมันไข่ดาว <laughs> เลือดเหลือ7เองเกือบตุย แต่นั่นแหละคือใบก็เพิ่งมาเห็นทีหลังว่าเหมือนเขาจะพยายามย่อให้มั้ง <laughs> ใบก็งงเหมือนกัน อ่ะแล้วใบโดนยิง เพิ่งหันไปเห็นว่าเหลือคนเดียวในตี้ <laughs> และด้วยความตั้งไอวอหันข้างไม่เป็น ใบก็เลยตุย